โอ้มันขับพิษในตัวทั้งหมดเลย
หมดเลย
อ่า
ทันทีประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีแรงมาก
เออ ดีแล้วนะ
ครับผม
เมื่อกี้จะลองอยู่แล้ว
อันนี้คือถ้าเขาบอกว่าถ้าคนไม่มีพิษห้ามกิน
อ่าเดี๋ยวตาทำให้ดูนะครับว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ยเวลาเจอ
อันนี้สมมติว่านี้ผมทำให้ดูเนาะ
งูกัดเนี่ยทำยังไงครับ
อันนี้คือ น้ำขนาดนี้
ถ้าไม่มีไอ้มะนาวน้ำมะนาวก็ใช้น้ำเปล่าเลย
ได้ครับผม
อ่า
แม่เอามะนาวมาหน่อย
แล้วมะนาวกับน้ำเปล่ามันต่างกันยังไง
น้ำมะนาว ใช้ตอนทาครับผม
ถ้าไม่มีน้ำมะนาวก็ใช้น้ำเปล่า
ใช้น้ำเปล่าได้
อ๋อ
เอาน้ำมะนาวมาหน่อยไหม อันนี้คือเวลาเขาฝนเนาะ
ครับ
เวลาเขาฝนนี่แต่เวลาคนมาหายาไปคือเขาไม่ได้ให้หิ
หินนี่คือหินลับมีด
นรับมีดธรรมดา
อ๋อ
แต่ถ้าสำนัก ในราชวังมานี่หินก็หายขันก็หาย
ครับ ทำไมอ่ะ
ขอไปหมด อันหายหายรักยาไปแล้ว
<laughs> เออ
ว่าเฮ้ยมันดีกับหินมั้ง
เออ
ขอหินไปอีก
เออ
บางคนให้หินไปแล้ว
เออ
เอ๊ะขันด้วย <laughs> เอาขันไปแล้วมาคืนใหม่
<laughs> ตอนตาไปอะนะ
<laughs> ครับ เอ้ยตอนมานี่แหละครับผม
<laughs> เอาตอนมานี่แหละมาขอเลยอ่ะ
ครับ มาขอเลยแหละ
เออ
บอกว่าหินบางทีศักดิ์สิทธิ์อยู่ในที่หิน
โอ้จะเอาทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผมคือ มาจากกระทรวงเหมือนกัน
เออ
ต้องขอทั้งขันทั้งหินพร้อม
ครับ
ครับผมนี่ แต่ถามว่าฝนเยอะไหม นี่มันใกล้จะได้แล้วนิดเดียวเอง ไม่ต้องเราไม่ต้องฝนเยอะ
อ่าฮะ
นิดเดียว
มันไม่ถึงครึ่งแก้วเลยนะน้ำอ่ะ
ไม่ครับผมประมาณ2
เนาะ
อึก3 อึกนี่แหละประมาณเป๊กเหล้าน้อยๆอ่ะ
เออ อ๋อเป็กเหล้าเป็กครึ่งอะนะเป็กครึ่งอะ
ครับผม ครับผมเรากักเอาก็ได้
อ่าอ่า
ยังไงก็รอดแน่ยังไง
อ่า
นี่เห็นไหมนี่แค่นี้เองพอน้ำเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง
อ๋อสีเปลี่ยนเนี่ยผมดูใกล้ๆหน่อย
แล้วก็เอาอันนี้ผสมลงไป้เท่ากันนะ
โอ ครับ
นี่
เท่าเท่ากันแล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
ก็เรากะเอาก็ได้
อ๋อ
ยังไงมันก็ไม่ตายแน่
เออ
คือเราใช้จนชินอย่างนี้นะ
อ๋อเหมือนกับ
เป็นพัน 2,000 คนแล้วเรารู้ว่ามันต้องรอดแน่
อ่าเหมือนกับ
เราต้องมา
เราฝนโลดทะนงแดงกี่ครั้งเราก็ฝนหมักตามนั้น
เรากะดูก็ได้
ฮะ
มันไม่ยากกะเอาก็ได้
เออ
นิดเดียวนี่พอน้ำสีขาวหมาถูกยาเบื่อเขาก็พ้นขนาดนี้
อ๋อ ครับ กินเลยใช่ไหม
วัวควายถูกงูกัดก็พ้นขนาดนี้
กัดกันกับฝนตก
วัวควายใช้ได้หมด
อ่า
ไม่ใช่ได้ใช้ได้แต่คนน่ะ
งัวอันนี้มันนี่งัว
งัวก็ได้
แล้วแล้ว
ควายก็ได้
ถ้าเกิดไม่เป็นอะไรแล้วกินแล้วจะเป็นยังไง
อันนี้ถ้าคนดีแบบนี้กินประมาณ5
ครับ
นาที มันจะล้าง พิษในตัวเราออกหมดเลยข้าวในท้องล้างออกหมดทันทีเลย
อ๋อ
มันเอาออกหมดเลย
เออ โอ้มันขับพิษในตัวทั้งหมดเลย
หมดเลย
อ่า
ทันทีประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีแรงมาก
เออ ดีแล้วนะ
ครับผม
เมื่อกี้จะลองอยู่แล้ว
อันนี้คือถ้าเขาบอกว่าถ้าคนไม่มีพิษห้ามกิน
อ่า
ถ้าคนมีพิษเนี่ยไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
อือฮะ
ไม่เป็นไรมันล้างพิษออกหมดแล้วก็
มันก็จะวิ่งออก
อ่า
สบายใจได้
ก็คือ
มันก็ออก
ถ้าไม่ถ้าคนโดนงูกัดมันก็จะอ้วก
ลึกเรา
เอาแสดงว่า
เหมือนกันใช่ไหม
อ้วกครับผม
ต้องอ้วกมันต้องอ้วก
เออเออมันต้องอ้วก
ถ้าไม่อ้วกก็ถ่ายนิดหนึ่ง
บางคนก็ไม่อ้วกได้
แต่ถ้าพวกทหารไม่ค่อยอ้วก
อืม ครับ
เพราะทหารเขาสมบูรณ์นะ
อืม
ร่างกายเขาวิ่งทุกวัน
แข็งแรงใช่ไหม
กินเหล้าเยอะไงชิม
ทุกวันครับผมกำลังเขามันเยอะ
อ๋อเอามะนาวเอามะนาวบีบ
อันนี้ นี่ทาที่แผลครับผม
ไหนบีบไหม
เอาน้ำมะนาวหยดลงไปอันนี้ถูลงไปนี่ถูอันนี้คือทาที่แผลครับผม
ครับ อ๋อ ครับ
นี่มันเริ่มออกแล้วนี่ไม่ยากใครถูก็ได้ มาดูอย่างนี้เราก็เป็นหมอได้ทุกทั้งสองคนนั่นแหละ
อ่าฮะ
สมมติว่างูกัด
ถ้าเรามียาก็สบายนี่เห็นไหมตัวขาวๆนี่
อ๋อตัวขาวๆแบบนี้
เวลาเราถูเสร็จแล้วแล้วก็อันนี้เช็ดให้สะอาดหน่อยแล้วก็
ครับ
อันนี้ถูลงไปเท่าๆกันน่ะ
ครับ
อันนี้คือ เราถ้าดูไปเอ๊ะฝนยากนิดหนึ่งหยดใส่นิดนึง
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีมะนาวก็หยดน้ำธรรมดา
ครับ
อย่างนี้ก็หายเหมือนกัน
อืม
แต่
มันกัดตรงนี้หมอ
ครับผม
เร็วเลยหมอใกล้แล้วเนี่ย
อันนี้คืออย่างนี้
แผลเดิม
ถ้างูกัดนี่
ครับ
กัดปั๊บฝนขนาดนี้กินครั้งเดียว
ครับผม
กินเสร็จแล้วอันนี้ทาที่แผลด้วยนี่ทาอย่างนี้ครับผมสมมติว่าทำกัดตรงนี้ทาอย่างนี้เลย
อ๋อ ตรงที่ร่องมันกัดอะนะ
ตรงที่ปากเขี้ยวมันปักลงไปเนี่ย
อ๋อ
ทาอย่างนี้ ทาอย่างนี้เลย
ไม่ทานี้นะทาที่มันกัด
ทาที่มันกัด
ครับ
ทาปากแผล
แล้ว สมมติว่าตอนแรกมันเจ็บปวดมากบางคนก็ใจจะขาดมันวิ่งไปโน้นมันถึงจักรแล่นะปวดจนใจจะขาดอย่างนี้สักพักเมื่อเรากินยาเสร็จแล้วทาเสร็จแล้วอาการปวดมันจะวิ่งกลับมาทันทีมาปวดอยู่ที่ปากแผลแล้วก็รอไว้
ครับ อืม โอ้โห
แล้วก็ คอยหายคอยหายไปเรื่อย
มหัศจรรย์จริงๆเลย
มันไม่ยากครับผมอันนี้ไม่ยากเลยครับผม
อือหือ
แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ
มันมา
เออ
ปวดอยู่ตรงนั้นแหละ
มันก็จะปวดอยู่ที่เดียวละ
ปวดอยู่ที่นี่ถ้าแต่ยามันคอยแห้งคอยแห้งมันก็คอยหายหายไปเลย
อืม ถ้าไม่มีพิษไม่ต้องกิน
ครับผม
อ่า
สมมติว่าถ้าปลาดุกกัดนะครับเราฝนแล้วก็มาปักปิดที่แผล
ปลาดุกแทง
นั่นแหละปลาดุกแทง
อ่า อ๋อ
ปลาอะไรก็ตามปลากระบอกปลากระเบนปลาอะไรได้หมด
เหมือนกันหมดเลย
ครับผมปลากระเบนบางคนเนี่ยแทงทะลุขาอย่างนี้คือเหมือนภาคใต้น่ะ
อ่า ครับ อ่า
พวกกรมประมงเขาจับปลาใช่ไหมปลากระเบนมันแทงทะลุขาอย่างนี้
อือฮึ ครับ
ไปหาหมอก็รักษาไม่หายมันเป็นบาดแผล
อ่า
แล้วบวมใหญ่บอกโทรมาบอกว่าผมไอกระเบนปักขานี่ไปหาหมอก็รักษาไม่หายเลย
ครับ
แล้วไปทำยังไงเอาพ่อไปอยากอะไรนี่เอายาโลดทะนงแดงไปแล้วทำยังไง
อืม
ก็เราคุยทางนู้นเขาคุยทางไลน์เนาะ
ครับครับ
ก็บอกว่ายากอะไรไปถึงก็ เราฝนกินขนาดนี้กินครั้งเดียวกินเสร็จแล้วก็ฝน
ครับ
แปะที่แผลแล้วพอดีเมื่อปลากระเบนแปะอย่างนั้นไอ้ มันปักอย่างนั้นเราไม่ต้องใช้น้ำมะนาว
ครับ
ใช้น้ำธรรมดาถูถูถูแล้วก็มาปิดสองข้างเลยถ้ามันทะลุ
อ่า
สักพักหนึ่งมันดูดแล้วหนองออกแล้วก็บีบออกหมดมันบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้พ่อเดินเฉยเลย
อือฮึ
ไม่ต้องไปผ่าไปอะไรเลย
อื
<laughs> กรมประมงภาคใต้ทุกวันนี่
ม ครับ
เอาแต่นี่แหละงูกัดก็ที่นี่แหละ
อืม
เพราะว่าทางนู้นงูมันเยอะ แล้วปลากระเบนมันเยอะ
ทั้ง ครับ
มีแต่ส่งยาไปภาคใต้ภาคใต้ทุกครั้งแหละครับผม
อืม โอ้
ทุกวันเหมือนกันถ้าตรงไหนแผลเน่าแผลเปื่อยเวลาตอนนั้นน่ะ
ครับ
เขาจะถ่ายรูปไอ้ตรงที่บริเวณมันกัดมาให้ตรวจให้ด้วยขนาดนี้เน่าไหมเปื่อยไหม
อืม อ่า
ถ้ายานี้ไปกินหายไหม
ต้องถามก่อน
เขาก็ต้องถามเขาดูในเฟซในไลน์เขากดถ่ายรูปจากนู้นนะส่งมาในไลน์ผมเลย
ครับครับ อ่าฮะ
ID ไลน์แล้วก็เบอร์นี่ 0846382713 นี่
ครับ
มัน จะขึ้นทันทีเลย
อืม
กด ID ไลน์แล้วก็กดเบอร์นี้มันขึ้น ให้ดูทั่วประเทศเลย
ครับ
แล้วก็เขาจะถามว่าขนาดนี้หายไหม ถ้ามันเน่าขนาดนี้หายไหม
อ่า
คือมันอาจจะช้าอาจจะนี้หน่อย
ครับ
ถ้ามันเละเกินไปมันเน่าจน หมดขนาดนี้ขนาดนี้เนี่ยอันนั้นก็มันนานหน่อยอย่างนี้นะ
อืม
แต่ถ้ากำลัง สีดำๆเนี่ยอันนี้มันไม่เน่าไม่เปื่อยมันไม่ยากหรอก
ครับ
แต่ไปถึงก็กินครั้งเดียวแล้วก็ทาเช้าเย็นก็เดี๋ยวก็หายเองมัน
อืม
ไม่ยากไม่ต้องไปหาหมอให้มันยาก
ครับ
ถ้าเราอยู่กับหมอก็ ถ้ามันบอกว่าไปไม่ได้ เดี๋ยวก็ติดเชื้ออย่างงู้นนี่มาไม่ต้องมาหรอกถ้าไปแล้วไม่ต้องมาเราไม่มาก็ได้จะไปงอได้ถ้าเรามียาตัวนี้
เอออยู่กับตัวเนาะ
นั่นแหละ
อืม
<laughs> ขอให้เกี่ยวกับงูนี่
อืม
สบายใจได้เลย
เกี่ยวกับงูเกี่ยวกับของสัตว์มีพิษ
ครับผม
เออ
ก็แค่นั้นเองแล้วก็
ครับผม
อันนี้มันใช้ได้หลายอย่างด้วยเนาะ
อืมครับ
ไม่ว่าจะพวกปลากระบอกปลากระเบนพวกไอ้แมงกะพอกแมงกะพรุนน่ะ
เออ ได้หมดเลย
เขารักษาอยู่กรุงเทพไม่หายก็วิ่งมาดงรักนี่แหละ
ถ้าเกิดเรามีพวกนี้แล้วทำไมเขายังต้องมาหาตาต่อ
อันนี้คืออย่างนี้นะ
อืม
บางคนเขา ไอ เวลาเขามาหานะ
ครับ
คือ บางคนมันผ่าเขาผ่ามาแล้วแผล
อืม
ไม่หายแผลมันเน่ามันเปื่อยอย่างนี้
ครับ
เขามาบอกว่าเขาดูในเฟซดูใน YouTube เขาบอกว่าที่นี้เนี่ยรักษาแผลเน่าแผลเปื่อยก็รักษาได้หมดทุกคนอย่างนี้นะ
อ๋อ
เมื่อมาแล้วถ้าเขาเน่าเขาเปื่อยอย่างนี้ก็เราก็ต้องทาดูก่อนนี้
ครับ
เหมือนวันนั้นมาจากกรุงเทพเนาะ
ครับ
อันนั้นพาหมดเลยไอ้ในคนนั้นนี่เขาเลี้ยงงูขายโดยตรงเลยตัวละ
โอ้
15,000ตัวงูจงอางอ่ะ
โอ้เลี้ยงงูจงอางขาย
ขายตัวละ 15,000แล้ววันนั้นกัดเจ้าของหรือเปล่าเนี่ยงูมันหิวเนาะ
อ่าฮะ <laughs>
ไปโรงพยาบาลศิริราชไม่หายเลยเขาพาจนเละ
เออ
พอดีเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะตัดแขนทิ้ง แล้วก็พ่อแม่เขาโทรไปบอกว่าไม่ต้องตัดนะนี่มาหาพ่อเนี่ย
อืม อ่า
พอตอนเย็นเขามาถึงเนาะเขามาจากกรุงเทพ
ครับ ครับ
มาถึงแล้วก็เอ๊ะ มาเปิดแผลดูโอ้ยทำไมผ่ายาวแท้ถึงนี้ถึงนี้เละหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
วันนี้พันไว้มันก็นี่อาไปนู้นมานี่อู้ทำไงเนาะเอ๊ะไม่เป็นไรไม่ยากหรอก
อ่า
เดี๋ยว ตาลองทายาให้ดูก่อนถ้าพรุ่งนี้มัน ไม่ขยับเข้านี่
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปให้หมอเย็บให้ก็ได้เพราะเราทำงานกับหมออยู่โรงพยาบาลเอง
อ่า
ไอ้แผลแค่นี้มันจิตจอยว่างั้น
ครับ
ต้องมีหมอเย็บอีกต่างหากว่างั้น
อ่าฮะ
พอทาดูแล้วตื่นเช้า เอ้ามันขยับเข้าแล้วเราไม่ต้องเย็บหรอก ถ้าอย่างนั้น
โอ้คืนเดียวนะ
ครับผมมันขยับเข้ามาแล้วมันไม่อาเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ อืม ครับ
ก็เลยว่ามันต้องเย็บหรอเฮ้ย
อื
เดี๋ยววันสองวันนี้ก็หายแล้วพอวันสองวันมันขยับมาหมดแล้วมันบอกว่าอันนี้ตาผมไปทำงานได้หรือยังไปได้จะเอายาไปทาด้วย
ม อ่า อืม
มันก็หายอยู่ทุกวันเลยหายากทุกวันหายากมากเลย
คือไม่มีได้ปลูกเลยใช่ไหม
ครับผมอยู่ในป่า
ต้องเอาในป่าทั้งนั้นเลย
คือเอาในป่าแต่เราได้เรียนมาแล้วเราต้องเอาในป่าอย่างนี้
แล้วทำไมเราไม่ปลูกเพื่อรักษาอันนั้นไว้อ่ะ
คือ ไม่ต้องไปปลูกเวลาเราไปปลูกไม่รู้ว่ากี่ปีกี่เดือนมันจะเป็นยาได้อย่างนี้นะ
อ๋ออ๋อ
บางทีเราปลูกเสร็จแล้วเราไปเอาปุ๋ยไปใส่ไม่รู้ว่าจะเป็นยาหรือเปล่า
อ๋อ
เหมือ นเห็ดไอ้เห็ดลิ้นจือใช่ไหม
ครับ
เขาว่าไอ้ยาสมุนไพรก็ผสมลิ้นจือ
อืม
ถ้าเห็ดลิ้นจือแท้ หาย อันนี้โบราณเขาก็ว่าหายเห็ดลิ้นจือแท้
แต่เห็ดลิ้นจือมันเกิดจากการสร้าง
นั่นแหละ
อ๋อแล้วมันก็มีพวกปุ๋ยพวกอะไรเข้าไป
อันทุกวันเห็ดลิ้นจือเขาปลูกเอาเหมือนเห็ดฟางอ่ะ เอามาทำยามันแล้วมันมีฤทธิ์ไหม
อ๋อ โอ้อย่างนี้เองผมก็คิดอยู่ว่าทำไมเราไม่อะไรนะปลูกสมุนไพรเพื่อรักษาตัวเอง
นั่น เหมือนโลดทะนงแดงนี่
ครับ
เราไปปลูกนี่ถามว่า กี่ปีจะเอาเป็นยาได้นี่ไปตอบไม่ได้ คือไม้พันธุ์นี้เนี่ยมันอยู่ในป่าเนาะ
อ๋อ อ่าฮะ
เดือน 4 เดือน 5เนี่ยมันตายไปแล้ว
ครับ
ต้นมันตายหมดแล้ว
อืมฮึ
พอฝนตกมามันขึ้นมาใหม่
อืม
แล้วไอ้รากมันที่อยู่ในดินน่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามันเกิดมา
ก็
กี่ร้อยปี
แสดงว่าเราต้องอนุรักษ์ป่า
ครับผม
เออ
แต่อันนี้มัน สมุนไพรตัวนี้มันใจเพราะอะไร
ครับ
สมุนไพรตัวนี้นี่
อืม
มันเป็นแม้แต่สมุนไพรตัวนี้มันเป็นงูด้วยอ่ะ
คือไงอ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ดูเนาะ
โอ้โห
มึงเดี๋ยวเงาเลย
<laughs> อยาก อยากโชว์ด้วยไง
มันเป็นเหมือนงูดูดิไอ้นี้งูจงอางใช่ไหม
ครับ
ใกล้ตัวนี้
โห
อันนี้งูเห่าใกล้ตัวนี้
ไหนอะ
เห็นไหมดูดินี่
เออ ไม่
มันมีเยอะตัวมากนะ
มันเป็น
มันเป็นมันเองอ่ะ
มันเป็นของมันเอง
ครับผม
นี่คือส่วนไหนตา
อันนี้คือส่วนรากมันลงไปอย่างนี้แต่ไอ้ต้นมันจะขึ้นข้างบน
อ๋อส่วนล่างที่เราไปขุดมา
ครับนี่ไอ้นี่นี่อันนี้มันลงล่างอันนี้ว่าก็นี่เหมือนหัวไอ้จงอางเลย
อ๋อ อ๋อ
คือมันเป็นธรรมดาของ ตระกูลเขาเกิดมาอย่างนั้น
อ่าฮะ
อย่างนี้คืออันนี้ เวลานั้นผมจะเก็บไว้ออกโทรทัศน์บ่อยๆอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าเห็นโทรทัศน์ก็ จะมีตัวยาตัวนี้เอาไปออกโทรทัศน์อย่างนี้นะครับ
เออ
แต่ก่อนเยอะ
หลวงพ่อมาจากภาคใต้แกเอาไปหมด
เห็นไหม
<laughs> อ๋อ โหมันเลอะเลยอ่ะ
ครับผม อันนี้ถามว่าเกิดกี่ปีอันนี้ตั้งแต่สมัยไอ้ ปลาหมอไปเอาหรือมั้งสมัยนั้นไม่รู้ว่าตอนไหน
<laughs> ปลาหมอเลยเหรอ
ครับผม อันนี้คือถ้าภาษาบ้านเราเนี่ย เขาเรียกว่าวานปลาหมอวานปลาหมอคือปลาเตียลแกรงใช่ไหม
<laughs> อ่าวานปลาหมอ
ครับผมวานปลาหมอ
ว่านปลาหมอ
ครับคือเขาเป็นคนเอามาได้
มันคนละตัวกันเหงือกปลาหมอเนาะ
ครับไม่ปลาหมอเป็นคนเอามาให้
อ๋อ
ที่ผมพูดอ่ะ
คือ คือเล่าว่าปลาหมอไปเอามาให้ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อของสมุนไพร
ครับผม ครับ
อ่า
ตามที่ปลาหมอไปเอามาให้อย่างนี้นะ
อ่าอ่าฮะ ก็คือแต่ชื่อเนี่ยคือโลดทะนงแดง
ครับผม
อ๋อ
พระเจ้าพูกหลงตอนแรกนี่
พระเจ้าปลูกหลง
คือคนทางประเทศไทยเนี่ยแล่นวิ่งมาหาผมนี่
ครับ
สมัยนั้นนักศึกษาเขาเอาไปสอบไอ้แพทย์แผนไทยใช่ไหม
อืม
ตอนสมัยนั้นผมบอกว่าพระเจ้าปลูกหลงนี่แหละ
ครับ
เขามาหาเดินถามหาว่าเจ้าของพระเจ้าปลูกหลงอยู่ตรงไหน ไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
อืม เอาแล้วตอนนี้มีใครไปหา ไอ้ในป่าบ้างนอกจากตา
ก็บางที่อาจจะมีก็บางที่อาจจะเอาเจอไอ้ตัวปลอมมาขายก็มี
อ๋อ
แต่ถ้า
เพราะว่าที่บอกว่าสีแดงสีเหลืองสีขาวนะ
ครับผม
อ๋อ
คือเขาไม่รู้ว่าเอาตอนไหนเวลาไหนคือ
อ่าอ่า
แต่เราเรียนมาเราต้องไปเอาวันอังคารต้องไปเวลาเราไปเอาอ่ะเงาเราไม่ต้องเหยียบต้นยาอย่างนี้
อ๋อต้องไม่ให้ตุ
สมมติว่า เงาเราเดินทางโน้นมาทางเงาเราไปถูกต้นยาก็ไม่ได้
อืม ครับ
เราต้องเดินเข้ามาทุกทิศทุกทางนี่นะ
ต้องอ้อมมา อืม
มันยากหน่อย แต่ทำธรรมดา ทุกวันเนี่ยเขาไปหาแบบนั้นเนาะเขาว่าไปบูชานี้เลยเอา
ครับ
ใช้ได้เลยไม่ต้องไปหาขุดทำยาก
อืมอืมอืม
ชุดหนึ่งใช้ได้จะชั่วลูกชั่วหลานสบายดีไม่ต้องไปปลุกเสกไม่ต้องไปหาไม่ต้องอะไร
เออชั่วลูกชั่วหลาน เออ
แค่100 เดียวอ่ะใช้จนคุ้มว่างั้น
ครับ อืม
ใช้ได้เป็น100 กว่าคนหรือ200 คนอ่ะ
ใช่
ว่าจะหมดนี่
นี่มันเป็นพันไป
ก็นิดเดียวเองเลยดูดิ
นะอากาใหญ่นอก
อันนี้คือ
อืม
จนพระเทพท่านบอกว่าเอาสมุนไพรตัวนี้มันถูกจริงถูกจริงนะ
อ่าฮะ
อันนี้มาต้องหามาช่วยคนตลอดนะ
ครับ
ช่วยเอาบุญเอาทานไปเพื่อที่นู้นเขารักษาไม่หายก็ได้เอาอันนี้เหมือนทุกวันนั่นแหละตรงไหนที่เขารักษาไม่หายอ่ะจังหวัดตราดนี่อะไร
อืม ครับ
ภาคใต้ จะงูเยอะ
ครับ
แถวจังหวัดกระบี่เนี่ยเยอะอันนี้ยางูตัวยาตัวนี้มันไปวันหนึ่งวันหนึ่งมันไม่รู้ว่ากี่เจ้าอย่างนี้นะ
อืม อืม
คือเขาต้องโทรมาสั่งนี่
เดี๋ยวจะเข้าไป เล่าเรื่องไอ้โลดทะนงแดงใหม่
ตอนแรกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้น้องสาวผมถูกงูกัดตายไปคนหนึ่งนี้นะ
ครับ
ก็เลยไปเรียนมาแล้วก็ ไอ้คือว่า เราได้ไปอยู่โรงพยาบาลก็เพราะว่าพระเทพพระองค์ท่านว่ายังไงก็ช่วยเอาบุญไปคืองูกัดเนี่ยถ้าไม่ตาย
อ่า ครับ
ก็มีเน่ามีเปื่อยอย่างนี้นะ
อื
แต่
ม
ผมใช้ยาไอ้โรดทะนงแดงตัวนี้นี่ไม่เคยเห็นเน่าไม่เคยเห็นเปื่อยไม่เคยเห็นอะไรเลย
อือฮึ นี่อันนี้สูตรนี้ได้มาจากไหนครับ
ยาก อันนี้คือตอนแรกผมไปเรียนมาอย่างนี้นะ
ไปเรียนมา
มาจากลุงเขย
ฮะ
เมื่อตั้งแต่ได้ยามาก็
ไปเรียนมาจากใครนะ
ลุงเขยอยู่
อ๋อลุงเขย
นะครับผม
อือฮึ
อันนี้ก็ตั้งแต่เรียนมาก็ รักษามาจากนั้นนี่ไม่เคยเห็นว่าไม่หายเลย
อืม ต้นโลดทะนงแดงนี่มันคือชื่อมันมีชื่อไทยชื่ออะไรไหมครับ
อันนี้คือตอนแรกนี่อันนี้ ถ้าโลดทะนงแดงถ้าเขมรเขาเรียกว่าปะเตียลกรัง
ปะเตีย
ปะเตียลกรัง
เลียลิ้นไม่ไป
<laughs> ปะเตียลกรัง ปะเตียลกรังมันคืออะไรปะเตียลกรังนั้นมันคือไอ้วานปลาหมอ
ครับ อ๋อว่านปลาหมอ
คือวานตัวนี้สมัยก่อนนี่ปลาหมอมันจะเอามาให้ คนทั้งโลกนะไปเอาไม่ได้
เอ้ามัน
ก็
เป็นต้นหรือมันเป็นว่าน
มันเป็นว่านมันเป็นต้นด้วยเป็นวานด้วยอย่างนี้นะคนทั้งโลกนี่เทวดาบอกเขาว่าคนทั้งโลกนี้มาเอายานี่ให้หน่อยทำไมคือว่าคนไปเอาไม่ได้
อืม ครับ
ภูเขามันชนกันแบบนี้เนี่ยครับแต่มองเห็นอยู่แต่ไม่กล้าเข้าไปภูเขามันชนกันน่ะ
อืม
คนทั้งโลกนี่ไม่กล้าเข้าไปเลยปลาหมอสมัยก่อนมันตัวมันกลมเหมือนปลาช่อนน่ะ
ครับ
ก็เลยครับท่านเดี๋ยวผมจะ ไปเอามาให้ปลาช่อนตอนแต่ก่อนตัวมันกลมใช่ไหมมันแต่สมัยมันรู้พูดอ่ะไม่รู้ว่าตอนไหนแล้ว
อืม อันนี้คือเรื่องเล่าใช่ไหม
คือมันมีอยู่ในตำราของเขาอ่ะ
อ๋อในตำรามาเล่ามา
นั่นแหละ
อ่า
ก็เลยว่า ไอ้ปลาหมอนบอกว่าเดี๋ยวครับท่านผมจะไปเอามาให้
ครับ
ปลาหมอมันเขาไปเอามาได้แล้วภูเขามันหนีบมันแล้วมันแปรแหลบแสบทุกวันเลยนะเลยมันพูดมาออก
อ่า อ่าฮะ
มันพูดไม่ออกเลย
อ่า
ภูเขามันทับมันอ่ะ
ครับ
พอถ้า ช่วงเอามาเนี่ย ช่วงเอามาแล้วเทวดาเอามาแล้วมาปลูกแล้วลืมไว้
เทวดาได้จากปลาหมอมา
นั่นแหละมาปลูกแล้วลืมไว้
แล้วก็ลืมไว้
จะมีนายพรานอีกคนหนึ่งไปยิงเก้งเนาะสมัยก่อนจะไปยิงเก้ง
อ่าฮะ โอ้มันเป็นเรื่องราวขนาดนี้เหรอ
ครับจะไปยิงเก้งเนาะ
อ่าฮะ
พอจะไปยิงเก้งแล้ว ไอ้เก้งนั้นมากินลูกไอ้คำป้อมพอดีนะ
ครับ
มันก็
ลูกอะไรลูกอะไรนะ
ไอ้ลูกบักคำป้อมอ่ะ
มาขามป้อม
นั่นแหละ
อ๋อโอเค
มันจะมากินน้ำคำป้อมตัวนั้นแหละแต่ในพรานมันอยู่ที่บนไอ้ต้นคำป้อมน่ะ
ครับ
พอดีจนพรมันวิ่งออกมาเนาะไอ้พังพรน่ะ
พังพรเออ
วิ่งออกมาแล้วก็ มาเจอกันกับงูเห่าพอดี
ครับ
แล้วมันกัดกันเลย
อ่า
นายพรานก็อยู่บนต้นไม้เนาะ
ครับ
อยู่บนต้นไม้แล้วก็เอ๊ะไอ้พวกนี้มันทำอะไรอ่ะ
อืม
พอมันกัดกันไปกัดกันมาแล้ว ไอ้งูมันตายเนาะ
ครับ
แล้วอาจจะพรน่ะมันวิ่งไปแล้วมัน ไปขดขดขดเอารากยาตัวนี้แหละ เอ้ามันทำยังไงของมันวะยิงทิ้งซะเนาะเอ๊ะไม่ยิงนะเทวดาอาจจะให้ของดีมั้งมันวะ
อืม อ่า
อันนายพรานนั่น
ครับ
พอมันขดมามันเคี่ยวเคี่ยวแล้วมันเป่าเอ้า มันลุกขึ้นได้นี่หวะ
อ๋อพังพรนะนะ
นั่นแหละ
อ๋อ
มันลุกขึ้นได้ พอวันนี้สู้กันอีกสู้ไปสู้มาเอ้าพังพรตายที่หนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วไอ้งูเห่าน่ะมันเลื่อยไปแล้วไป เคี่ยวเคี่ยวไอ้หลากยาตัวนี้เนี่ย
อืม
มาเป่าเอ้ามันลุกขึ้นได้เหมือนกันนี่หวะ
โอ้โห
โอ้เทวดาให้ยาแล้ว
<laughs> ตา
เทวดาให้ยาแล้วไม่ยิงหรอก
อ่า
นายพรานก็เลยได้มาสืบต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาอย่างนี้
อ๋อ ทั้งงูทั้งพังพรใช้ตัวไอ้อะไรนะปลาหมอ
ไอ้ถ้า สมุนนั่นแหละสมุนไพรตัวนี้น่ะ
อืม อ่า
แล้วก็ สืบทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาก็จะได้มีคนเรียนต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ
แล้ว ต้นมันเป็นยังไงครับตา
ต้นมันก็ มันจะเป็นไม้พุ่ม
ตอนนี้มัน ตอนนี้มันมีอยู่ไหม
ไม่มีครับผม
มันสูญพันธุ์
คือไม้พันธุ์นี้มันปลูกไม่ขึ้น
ไปเอาในป่าอย่างเดียวปลูกไม่ขึ้น
อ๋อเหรอ
ปลูกไม่ขึ้น
ใช่ถามแกเดี๋ยวแกเอามาจากป่าทั้งหมดนั่น
โอ้ทั้งหมดนี่คือตาต้องเข้าไปในป่า
ต้องเข้าในป่าอีกต่างหาก
โอ้ป่าที่พนมดงรักเนี่ยเหรอครับ
ผมไปเอาที่ปราสาทตะควายหนูสมัยก่อนอันนี้คือเอามานานแล้วมันคือมาอบให้มันแห้ง
อ๋อ
มาอบให้มันแห้งก็ถ้ามีคนมาหาคนมานี้มารักษาก็ ถ้ามีคนมาหาก็เขาเรียกว่าบูชาไปใช้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะให้บูชาไป
ส
อันนี้คือมันถูกมากครับผม
ใช่ใช่
แต่ธรรมดาถ้าบูชาแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้ว่าซื้อขายเขาให้เรียกว่าบูชาคือยาสมุนไพรเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
ชุดละ100 ถามมาชุดละ100นี่แพงไหม
ครับ
แพงอะไรชุดนี้มันใช้ได้เป็นร้อยคนนู่น เฉลี่ยไปแล้วชุดหนึ่งไม่ถึงสลึงเลย
ผมว่าน่าจะเป็นชาตินะน่าจะหมด
แต่รักษาแต่ละคนน่ะ ก็นู่น
<laughs> ต่อคน
นี่แหละเลย ไอ้พระเทพท่านเห็นว่า
อืม
สมุนไพรตัวนี้มันถูกด้วย
อ่า
ก็เลยเชิญไปอยู่โรงพยาบาลแก่อยู่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักแกเป็นคนสร้างนี่นะ
ครับ อืม ครับ
เชิญไปอยู่ด้วยแล้วก็ว่าให้รักษาเอาบุญไปอย่างนี้นะนั่นพระองค์ท่านยื่นบอกอยู่ว่า
อืม
สมุนไพรตัวนี้ช่วยคนไป ไอ้พ่อช่วยเอาบุญเอ๊ะบุญเป็นยังไง
อืมอืม
<laughs> ก็เลยว่า
เพราะพระเทพมาบอกตาเองเลยใช่ไหม
ไอ้พระ ครับผม
โอ้
ก็มาเยี่ยมด้วยกันผมเอาไปปลูกที่บ้านของพระเทพ9
อืม
ต้นไม่ขึ้นสักต้นเลย
คือเอาขุดไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็ไปปลูก
ไปปลูกก็ไม่ขึ้น
มันเป็นเหมือนอะไรต้นไม้เลยใช่ไหม
มันเป็นเหมือนไอ้ต้นไม้ไม้พุ่มอยู่แต่มันเป็นไหนคล้ายๆกับหัวมันสับปะหลังนี่แหละ
อ๋อเป็นไม้พุ่ม
นั่นแต่เวลาเราถอนมานี่ประมาณ5
อืม
นาทีถึง10 นาทีมันแห้งแล้วแห้งตายเลยมันปลูกไม่ขึ้น
ครับ อืม แสดงว่าต้องเป็นคนที่รู้สมุนไพรถึงจะรู้จักต้นนี้
ครับผม
อืมเอาแล้วมันไม่มีเมล็ดมีลูกอะไรเงี้ย
อันนี้คือไอ้สมุนไพรนี่
ครับ
ไอ้แกพิษงูเนี่ยมันจะมี3 สายพันธุ์อย่างนี้นะ
อ๋อสามสายพันธุ์
มันจะมีดอกแดงดอกเหลืองดอกขาวอย่างนี้นะแต่เราเอาดอกแดงนี่
ครับ อืม คือโลดทะนงแดงคือดอกแดง
เวลาเราไปเอาก็ เวลาเราไปเอาเนี่ยเราสังเกตดูว่าไอ้ต้นการมันหยอดมันนี่
ครับ
ถ้าหยอดมันสีแดงแค่แสดงว่านี่โลดทะนงแดงแน่ แต่ถ้าว่าหยอดขาวกับยอดเหลืองอันนั้นไม่ใช่แน่แต่ขายกันขนาดเลย
อ๋อ แล้วใช้ แต่ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
อ๋อจะต้องเป็นโลดทะนงแดงเท่านั้น
ต้องเป็นโลดทะนงแดงเท่านั้น
อื ม
แล้วก็เลยผมเอามารักษาเลยอันนี้มันจะไม่ใช่ใช้ได้แต่พวกงูนะ
ครับ
ตะขาบแมงป่องพวกปลาดุกพวกตอหัวเสือหัวอะไรก็ตาม
เอาวันนี้เอาวันไหน
สัตว์มีพิษทุกชนิดนี่
เลือกวันด้วย
อืม
ได้หมดเลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็เบื่อเห็ด
ครับ
แป๊บเดียวเท่าทันมายืนนี้ก็หายแล้ว
ตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ73แล้ว
โห ผมคุยโทรศัพท์นะพี่ผมบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่ถึงอะ
73แล้วครับผม
<laughs> เออแข็งแรงมากเลย
ครับผม
อืม
แกต้องไปเอาเลือกวันไปเอาด้วยนะ
อันนี้สมุนไพรตัวนี้เวลาเขาไปเอามันต้องเข้าไปวันอังคารนี้นะ
อืม วันอังคารเพราะว่าอะไรครับ
คือไอ้วันเทวดาเดินจรนี้นะ
อ๋อเป็นวันครู
วันครูด้วยวันเทวดาเดินจรด้วย
เทียนดอกไม้
อ๋อต้องเป็นธูปเทียน
หา
ต้องไปคนเดียวด้วยไหมหรือว่าไป
อันนี้คืออย่างนี้นะ
กับยายว่า
ก็ไปกับยายก็ได้
อ๋อไปกับยายก็ได้
แต่ช่วงนี้ยายไปไม่ได้เพราะว่าทหารมันเยอะอ้อยไอ้ระเบิดมันเยอะไอ้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้ตรงที่ผมไปเอาที่ปราสาทตะควายอะระเบิดมันเยอะ
หมายถึงว่าเขาวางระเบิดไว้
ไม่ระเบิดแต่สมัยเขายิงกันที่ว่าพนมดงรักเขายิงกันน่ะสมัยนั้นคือเขมรมันจะวางระเบิดไว้
อ๋ออ๋อ โอ้
แล้วเวลามันเลิกยิงกันอย่างนี้
โอ้ ครับ
ทหาร เขาปลดเป็นทางเดินน่ะ
ครับ
เวลาเราไปเอาก็ทหารมันก็พาทหารไปด้วย
อ่า
ทหารมันก็บอกว่าตา ถ้าเดินก็อย่าหนีออกจากทางไกลนักนะ
อ๋อ
ระเบิดมันพูดกันไม่ได้นะถ้าแตกอึมแล้วมิจะตายก็ตายนะแต่ผมก็ยังช่วยไม่ได้นะ
ครับ เออ เออ
คือทหารต้องพาไปอะไรเรียบร้อยอย่างนี้นะครับผม
ครับ อ่าฮะ
มาโรงพยาบาลพนมรักผมก็ไปรักษาก็หายหมดทุกคน
เออ
นี่แหละก็เขาจะดังเขาจะมาที่นี้นะ
<laughs> ครับผม
ครับผม
โอเคถ้างั้นขอบคุณตามากเลยที่ให้ความรู้วันนี้
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม